อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ วิลเฟรด เอ็นดิดี้ แชมป์แท็กเกิลประจำพรีเมียร์ลีก 2 ฤดูกาลติดต่อกัน เอ็นดิดี้ย้ายร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้จากสโมสรเก้งทีมในลีกเบลเยียมเมื่อเดือนมกราคมปี 2017 เขาทำแท็กเกิลรวม 68 ครั้งจากการลงเล่น 17 นัด 5 เดือนแรกในการย้ายมาเล่นที่อังกฤษเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่สำคัญ เขาย้ายมาร่วมทัพในวันที่ 3 มกราคมและเพียง 4 วัน เขาลงเล่นเคียงข้างกับเพื่อนร่วมชาติไนจีเรียอย่างอาเมดมูซาในการแข่งขันพบกับเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์ค มูซาเป็นคนทำประตูพาทีมผ่านเข้ารอบต่อไปในศึก FA คัพ และเขาลงเล่นพร้อมกับ เอ็นดิดี้ 90 นาทีเต็มด้วยความฟิตของเขาก่อนย้ายจากทีมเก้งก่อนย้ายมาที่เลสเตอร์เขาลงเล่นล่าสุดในวันที่ 27 ธันวาและพาทีมคว้าชัยเหนือเก้น 2-0 เขาได้ลงเล่นสม่ำเสมอและทำประตูแรกให้กับทีมในการแข่งขันกับทีมคู่ปรับดาร์บี้เคาน์ตี้และพาทีมคว้าชัย 3-1 จนวันที่ 22 กุมภาพันธ์คลาวดิโอ ลานิเอลี่ผู้จัดการทีมไว้ใจในฝีเท้าของเขาจนส่งเขาเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเจอกับ FC เซบีย่าซึ่งตอนนั้นเขาอายุได้เพียง 20 ปีเท่านั้น ภายใต้การคุมทัพของเคกเชคสเปียร์ เอ็นดิดี้ยังเป็นผู้เล่นหลักของทีมและมีบทบาทสำคัญในการพาทีมคว้าชัยรวมถึงการแข่งขันพบกับเซบีย่านัดที่ 2 รอบก่อนรองชนะเลิศที่เลสเตอร์คว้าชัยด้วยสกอร์ 2-0 นับเป็นรอบลึกที่สุดที่สโมสรได้ร่วมแข่งขันในประวัติศาสตร์สโมสร เขาทำได้อีก 2 ประตูหนึ่งในนั้นคือประตูจากการแข่งขันกับสโต๊กซิตี้และเมื่อรวมการแข่งขันที่ลงเล่นให้กับทีมเก้งฤดูกาล 2016-2017 เขาลงเล่นรวมไป 48 นัด ฤดูกาลถัดมาที่เขาเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกเต็มฤดูกาลเขาลงเล่นรวม 33 นัดและทำแท็กเกิลไป 138 ครั้งนับเป็นอันดับหนึ่งในลีกรองลงมาด้วยการทำแท็กเกิลน้อยกว่าถึง 21 ครั้งโดยอีดิซ่าเกรจากเอเวอร์ตันซึ่งตอนนี้เล่นให้กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง และอันดับ 3 นักเตะที่ทำแท็กเกิลน้อยกว่าเกรคืออดีตนักเตะจากเลสเตอร์ซิตี้คือเอ็นโกโลกองเต้ ฤดูกาล 2017-2018 เป็นฤดูกาลที่สำคัญของ เอ็นดิดี้ ที่ไม่เพียงแต่ทำสถิติไว้สูงถึงการเคลียร์บอล 95 ครั้งกระโดดโหม่งแย่งบอลชนะ 117 ครั้งและแย่งบอลคืน 296 ครั้ง เขายังได้ลงเล่นให้กับทีมชาติไนจีเรียในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2018 ที่ประเทศรัสเซียอีกด้วย ผลงานของเขาที่ทำให้กับเลสเตอร์ซิตี้ทำให้เขาติดทีมชาติไนจีเรียเขาลงเล่นให้กับอินซีมรกตในการแข่งขันกับโครเอเชียไอซ์แลนด์และอาร์เจนตินา ที่สนามคารินินกาดไนจีเรียพ่ายให้กับรองแชมป์อย่างโครเอเชียและปีเตอร์เอโตโบทำเข้าประตูตัวเองตามมาด้วยจุดโทษจากลูกาโมริช แต่พวกเขายังมีความหวังหลังคว้า 3 แต้มในรอบ 2 ของกรุ๊ปสเตจ แม้การแข่งขันฟุตบอลโลกจะเสร็จสิ้นลงไปแล้ว เขาได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นการต่อยอดฝีเท้าในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2018-2019 มิดฟิลด์ชาวเมืองลากอสเป็นดาวเด่นของทีมในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกซึ่งทำแท็กเกิลรวม 143 ครั้ง มากกว่าเกย์1ครั้ง และมากกว่าอารอนวานบิสซาก้า 14 ครั้ง ริคาโด เปเรราเพื่อร่วมทีมแย่งบอลได้ถึง 118 ครั้ง และทำแท็กเกิลได้เป็นอันดับ 4 ของลีก เอ็นดิดี้ร่วมทีมชาติอีกครั้งในปี 2019 เขาลงเล่นทุกนัดในการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นซึ่งสามารถพาทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ผู้เล่นหมายเลข 25 ของเลสเตอร์ซิตี้ลงเล่นให้กับ 2 ทีมในระดับลีกสูงสุด และติดทีมชาติลงเล่นในการแข่งขันฟุตบอลโลก และแอฟริกาคัพออฟเนชั่นด้วยวัยเพียง 22 ปีเท่านั้น ฟอร์มเขายังร้อนแรงในฤดูกาลนี้ เราอยู่ในอันดับ 3 ในการทำแท็กเกิลของลีก โดยทำไป 91 ครั้งจากการลงเล่น 29 นัด เขาทำแท็กเกิลน้อยกว่าอารอนวานบิสซาก้าจากแมนยูไนเต็ดเพียง 8 ครั้ง และอันดับ 1 เป็นของเพื่อนร่วมทีมอย่างริคาโด เปเรราโดยทำไป 119 ครั้ง เขาทำสถิติได้สูงสุดนับตั้งแต่ย้ายมาที่เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทัพของเบรนแดน ร็อดเจอร์ เขายังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เขาทำให้ผมได้มองในมุมที่กว้างออกไป และมองว่าบอลจะไปไหนได้บ้าง ซึ่งนั่นทำให้ผมเก่งขึ้นไปอีก เอ็นดิดี้กล่าวถึงร็อดเจอร์ในการให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร LCFCQ ฉบับที่ 11 ผมยังจะเก่งได้กว่านี้ ผมบอกได้เพียงเท่านี้ อาเดรียน ซินวากองกลางของเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 3 ในพรีเมียร์ลีกที่ตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับโมนาโกสโมสรในลีกเอิงด้วยสัญญายืมตัว ออกมายอมรับว่าเขาอยากได้รับโอกาสในการลงเล่นให้กับเลสเตอร์อีกครั้ง ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสได้กล่าวกับสื่อในบ้านเกิดเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองว่าอยากจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในพรีเมียร์ลีกหลังหมดสัญญายืมตัว ผมไม่เคยปิดบังความต้องการว่าอยากจะกลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้งแต่โชคไม่ดีในโลกของฟุตบอลนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของนักเตะเพียงอย่างเดียว